Oppo F21s Pro Series นะครับชูจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพที่ดูสวยในทุกสภาพแสงพร้อมกับพลังการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์ SuperVOOC และหน้าจอ AMOLED Eye Care Display ด้วย vivo X80 Live 5G mini มือถือเรือธงเผยภาพ render พร้อมสเปคที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 900 หน้าจอ AMOLED Refresh Rate 90 Hz และกล้องหน้า 50 ล้านพิกเซลครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที
The new Oppo F21 Pro revolutionized.
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้ทาง Oppo ประเทศอินเดียได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นต่อยอดตระกูล F Series อย่าง Oppo F21s Pro นะครับ ที่มาพร้อมกันทั้งหมด 2 รุ่นได้แก่ Oppo F21s Pro และ F21s Pro 5G ภายใต้สโลแกนนะครับ ใหม่ของเขานั่นเอง มาที่อันแรกก่อนก็คือ vivo F21s Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องเซลฟี่ที่ชัดถึง 32 ล้านพิกเซล เป็นระดับ flagship เลย โดยกล้องที่ใช้เนี่ยเป็น Sony IMX 709 ด้วย เก็บแสงที่มากขึ้นกว่าเดิมถึง 60% ถ่ายภาพคมชัดนะครับ สวยในทุกสภาพแสงเลย ผสานกับกล้องหลัง 3 ตัวนะครับ AI Triple Camera ในเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล รองรับโหมดการถ่ายภาพความละเอียดสูงที่เรียกว่า Ultra Clear 108 Image นะครับ ที่มาพร้อมกับ Depth Sensor นะครับ แล้วก็ Micro Lens ด้วย รองรับการถ่ายขนาดระยะวัตถุเนี่ยสูงสุดที่ 30 เท่าเป็นแบบว่ารุ่นแรกๆเลยนะครับของวงการที่ทำได้แบบนี้ใน segment เดียวกัน Oppo F21s Pro นะครับมีสีก็คือดีไซน์คล้ายๆกับ Oppo Go ขนาดตัวเครื่องเนี่ยบางเป็นแค่ 7.66 มิลลิเมตรนะครับฝาหลังประกายรวมถึง Orbit Light นะเป็นไฟแจ้งเตือนนะครับ รอบโมดูลกล้องด้วยเป็นเอกลักษณ์ของเขา อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Oppo F21s Pro 5G ครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังความละเอียด 64 ล้านพิกเซล AI Portrait นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ กล้องหน้าของเขาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับ Selfie HDR เนาะ Oppo Go Design เหมือนกันนะครับ slim บางเท่ากัน ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 695 5G ให้แรมมา8 GB แรมเสมือนอีกนะครับ เพิ่มแรมอีก5 GB แล้วก็ในส่วนของ ROM นะครับ 128 GB ด้วยการชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์จอ 6.43 นิ้ว Full HD Plus นะครับ ColorOS 12.1 ครับ สีที่เขาวางจำหน่ายเหมือนกันเลย 2 สีคือสีทองแล้วก็สีดำ Oppo F21s Pro เนี่ยราคาในอินเดียนะครับอยู่ที่ประมาณ 22,999 รูปี อินเดียหรือประมาณ 10,600 บาทนะครับในขณะที่รุ่น 5G เนี่ยอยู่ที่ 25,999 รูปี หรือประมาณ 12,000 บาทนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะเข้ามาวางขายในไทยไหมเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของข่าวสารที่เรามาอัปเดตกัน บางมือถือนะครับยังไม่มีการเปิดตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาภาพ teaser หรือภาพประกอบการบรรยายที่เป็นมือถือรุ่นนั้น หรือตรงรุ่นจริง ๆ ได้ ในส่วนนี้ต้องขออภัยเนื่องจากยังไม่เปิดตัวจะหาภาพได้ไงก่อนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยเข้าไทยแล้ว แต่ว่าภาพวิดีโอประกอบเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเอารุ่นอื่นมาประกอบการบรรยายก่อน ตรงนี้อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึง ก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับ แต่เรามีภาพนิ่งขึ้นประกอบแล้วก็ลิงก์นะครับในการไปดูข้อมูลเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนคนไหนสนใจก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ vivo X80 Series เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงล่าสุดนะครับของ vivo ที่มีการเปิดตัวออกมานะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมาพร้อมกันทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันได้แก่ X80 และ X80 Pro ครับ กระทั่งล่าสุดนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับ X80 Lite 5G หลุดออกมาเพิ่มเติม คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ สื่อในต่างประเทศนะครับได้ระบุถึงภาพ render ของตัวโทรศัพท์มือถือ vivo ก็คือ vivo X 80 Lite 5G นะครับซึ่งมีสีดำแล้วก็สีส้ม ซึ่งมาพร้อมกับดีไซน์ขอบเหลี่ยมสันแบน แล้วก็หน้าจอดีไซน์รอยบากหยดน้ำนะครับ มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ปรับลดเสียงได้อยู่ที่ด้านขวามือถ้าใช้ซิมเป็นแบบพอร์ตสา triple slot นะครับ แล้วก็มี USB Type C ซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยการเปิดตัวจริงอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ทางสื่อเนี่ยได้บอกว่า vivo X80 Lite ตัวนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.44 นิ้วให้ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ค่า refresh rate 90 Hz นะ แล้วก็จะมีในเรื่องของสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วย หน่วยประมวลผลที่เขาใช้เป็น Dimensity 900 นะครับ ให้แรมมา 2 ขออภัยให้แรมมา 256 กิกครับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 44 วัตต์นะครับ ด้านของการถ่ายภาพ vivo X80 Lite ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องที่มีความละเอียดนะครับ กล้องหน้าที่สูงเลยอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 64 ล้านพิกเซล OIS กันสั่นนะครับ Ultra Wide 8 ล้านและ Macro 2 ล้านพิกเซล นอกจากนี้เนี่ยยังรองรับ 5G นะครับ NFC แล้วก็ Bluetooth 5.2 ด้วย จากภาพ render และสเปคที่หลุดออกมาชัดเจนแล้วว่า vivo X80 Lite 5G ตัวเนี้ยก็คือตัว vivo X25 5G เป็นการ rebrand มานะครับ มาขายในโซนยุโรปนั่นเอง นอกจาก vivo X ขออภัย vivo V 25 5G ที่วางขายในประเทศไทยแล้วนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 13,999 บาท vivo V 25 Pro 5G นะครับอยู่ที่ 19,999 บาท คือมันคือรุ่นเดียวกันนะ เข้าใจเนาะ <laughs> vivo V25 ที่ขายในไทยก็คือตรงกับหัวข้อข่าวคือ vivo X80 Lite คือตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีวางขายในไทยนะครับ จะผ่านตัวแทนจำหน่ายว่าจะเป็น AIS True dtac ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย